สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมโก้ Kanchuda Signature Home เหมือนเดิมนะครับ EP นี้ก็เป็น EP 8 แล้วนะครับผมพามาที่นครสวรรค์นะฮะใกล้ๆกับสำนักงานเหมือนเดิมครับผมพามาดูบ้านสำหรับครอบครัวใหญ่ๆสักครอบครัวหนึ่งนะฮะเป็นแบบว่า signature one มาชนกันคล้ายๆบ้านแฝดแต่ว่าก็กึ่ง p r i v a t อยู่ด้วยเพราะว่ามันมีบันไดสองข้างขึ้นทั้งสองด้านเลยนะครับ บ้านนี้แบ่งเป็น2ด้านนะครับผมด้านขวาของผมเนี่ยจะเป็น3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับ1ห้องรับแขกนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนด้านซ้ายของผมเนี่ยก็จะเป็น2นอน2น้ำ1ครัว1รับแขก1ห้องพระนะครับแล้วก็จะเป็นห้องทานอาหารหรือว่าเป็นห้องทำงานอยู่หน้าบ้านนะฮะเดี๋ยวเราไป detail กันทีละส่วนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านนี้ก่อนนะครับผมเนี่ยก็ขึ้นบันไดด้านซ้ายนี้ได้เลยนะฮะโอเคครับเชิญครับ
I walk in shadows. No one ever sees me, sees me. I'm losing every battle. Can somebody save me, save me? I never know which way I'm supposed to go. All I do is stare out my window. I feel just like a ghost that you walk right through.
สำหรับตัวบ้านนะครับก็ยังเป็น signature ของเราอยู่นะฮะบันได5ขั้นเหมือนเดิม ระดับอยู่ที่1.20 เมตรนะฮะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับบันไดจะ5ขั้นแต่อันนี้จะกว้างหน่อย3.50 เมตรเลยครับด้านกว้างของตัวอาคารที่ขึ้นมานะฮะ นี่แล้วก็เฉลียงนี่กว้างเลยครับผมปรับไปให้เป็น2เมตรแล้วนะครับตัวนี้บอกกันท่านผู้ชมครับมันอยู่แบบอยู่ในสวนเนาะแล้วก็ลมมันเข้าได้ทั้ง4ด้านเลยจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเนี้ยเหมาะสำหรับตากอากาศนะฮะเป็นบ้านพักแบบว่าอยากผ่อนคลายนะฮะเพราะว่าเฉลียงด้านหน้าเนี่ยมันรับลมได้ตลอดทั้งแนวเลยนะครับทะลุถึงกันได้หมดเลยแต่ว่าทางเชื่อมของบ้านหลังนี้มันก็จะเป็น ใช้เฉลียงเนี่ยเป็นทางเดินหลักนะครับเป็นทางเชื่อมหลักของอาคารความยาวของบ้านหลังนี้นะครับ 21.5 กว้าง 11 เมตร 207 ตารางเมตรนะครับหลังนี้ถือว่าใหญ่มากๆแบ่งเป็น5นอนนะครับ5น้ำ1ครัว2รับแขก1ห้องพระโอ้โหแล้วก็1ห้องรับประทานอาหารแล้วก็อาจจะเป็นโซนนั่งทำงานได้นะครับเนี่ยจะเป็นโซนนี้เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับเชิญครับเข้ามาก็จะเจอห้องรับแขกนะครับอยู่หน้าบ้านเลยนะห้องรับแขกขนาดจะไม่ได้ถือว่าใหญ่มากนะครับจะเน้นเป็นห้องซะส่วนใหญ่นะครับเน้นการใช้สอยนะครับแต่ว่าไอ้รับแขกเนี่ยก็สามารถรองรับแขกได้เป็น10 ท่านแหละเนาะเพราะว่าผมจัดห้องรับแขกก็จะไม่เล็กจนเกินไปนะครับสไตล์ Kanchuda Signature Home ของเราเนี่ยจะไม่ได้ให้ห้องทุกห้องดูเล็กนะครับจะให้ทุกห้องดู ว่าใช้งานได้สะดวกนะแล้วก็ประหยัดพื้นที่นะครับใช้พื้นที่ใช้สอยได้อย่างเต็มที่นะครับจะไม่ได้ทิ้งโซนใดโซนหนึ่งหรือว่าพื้นที่ที่แบบ เสียเปล่าไปโดยประโยชน์อะไรพวกนี้ครับดูฝ้าเราก็จะดีไซน์เรื่องไฟซ่อนไว้ให้ด้วยนะครับจากพื้นถึงฝ้าอยู่ที่2เมตร80 เซนนะฮะถือว่าโปร่งกันเลยทีเดียวครับสำหรับบ้านพักอาศัยโดยทั่วไปนะครับถือว่าไม่ต่ำเชื่อมจากห้องรับแขกมาก็จะเป็นห้องนอนอันนี้ สำหรับด้านนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ นะครับมีห้องน้ำในตัวสำหรับวางเตียง6ฟุตได้สบายๆแล้วยังมีพื้นที่โล่งเพื่อวางตู้เสื้อผ้าแล้วก็ อาจจะเป็นโต๊ะทำงานอีกได้สัก1ชุดก็ได้ครับตรงนี้ครับหน้าห้องน้ำ หน้าต่างเปิดไว้นะครับลมเข้าเนี่ยจะสังเกตตอนนี้ลมเข้า มาตลอดเลยครับเพราะว่าหลังบ้านก็จะเป็นสวนนะครับ ถือว่าเป็นบ้านพักตากอากาศเนี่ยอย่างดีที่สุดเลย ส่วนนี้เป็นห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำในตัวของห้องนี้ก็จะเป็นโซนเปียกโซนแห้งก็ตามสไตล์ของเรานั่นแหละครับฝักบัวอาบน้ำอะไรต่างๆก็คือให้ครบหมดแล้วแหละเนาะอันนี้ผมก็จะไม่ได้พูดถึงอะไรมากเพราะว่ามันก็จะเหมือนกับทุกๆ EP เลยนะฮะห้องน้ำจะแบ่งโซนเปียกโซนแห้งมีที่กั้นอะไรต่างๆนะครับจะเหมือนกันเลย ฮะ ถือว่ากว้างกันเลยทีเดียวห้องน้ำ อันนี้แค่หนึ่งห้องนอนนะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องพระนะครับเป็นกระจกฝ้าสำหรับเลื่อนเนาะเป็นห้องพระสำหรับนั่งสวดมนต์ได้ 2-3 ท่านนะครับเนี่ยครับนั่งได้ 2-3 ท่านเลยเป็นห้องพระอยู่หน้าบ้านนะครับแล้วก็สามารถเปิดหน้าต่างให้ควันธูปอะไรเงี้ยออกไปได้เลยนะครับ ห้องพระผ่านไปเดี๋ยวมาดูห้อง นอนอีกห้องหนึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำจริงๆแล้วเนี่ย ห้องนอนห้องนั้นอ่ะก็จะมีห้องน้ำอาจจะกึ่ง private นิดนึงนะครับแต่ว่าเป็นห้องน้ำรวม สามารถปิดประตูด้านหน้าได้อีกนะครับประตูจะเยอะนิดนึงนะครับอยู่ใกล้ๆกันเชิญครับ นี่ครับอันเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราปิดประตูตรงเนี้ยเราก็จะเป็น ห้องน้ำส่วนตัวได้นะครับถ้าสมมุติว่าไม่อยู่คนเดียวหรือว่าก็ปิดประตูนี้ก็ได้ครับแต่ถ้าสมมติว่าแขกมาเราก็เปิดนี่ ห้องน้ำนี้ก็จะแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้เหมือนเดิมข้างในก็จะเป็นที่นั่งนะครับข้างนอกก็จะเป็นโซนเปียกเป็นรูปตัว L อันนี้นะครับเป็นห้องน้ำรวมนะฮะ ส่วนด้านนี้นะครับที่บอกว่ามันจะเป็นกึ่ง private นิดนึงก็คือห้องนอนนี้สามารถใช้ห้องน้ำอันนี้ได้อย่างสะดวก นะครับ แต่มันจะ ไม่ใช่เป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอน เลยสักทีเดียวเนาะก็ต้องออกไปก่อน นะครับก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งนะครับเป็นห้องนอน2ของโซนซ้ายของผมถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่วางเตียง6ฟุตได้สบายๆแต่อันนี้น่าจะ3ฟุตนะครับแต่ถ้า6ฟุตก็จะใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงตู้เสื้อผ้าวางได้โต๊ะเครื่องแป้งวางได้นะครับโต๊ะทำงานวางได้1ชุดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าห้องนี้เหมาะสำหรับอาจจะเป็นลูกหรือว่าเป็นอาจจะเป็นเด็กหน่อยอะไรเงี้ยครับวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรเงี้ยครับโอเคครับ เป็นประตูเลื่อนสไลด์ก็ นะฮะเป็นดีไซน์หนึ่งนะครับซึ่งสามารถใช้งานได้สบายๆสะดวกหน่อยนะครับ ห้องนอนโซนนี้ก็ครบแล้วนะครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ การจัดสรรห้องนะครับการวางแปลนต่างๆเนี่ยก็จะออกแนวคอนโดนิดๆนะฮะถ้าสมมติเรา built-in หมดเนี่ยมันก็จะเป็นแบบแนวคอนโดเลยเพื่อสร้างความสวยงามแล้วก็ ให้ทุกคนได้พักผ่อนและอย่างอบอุ่นนะฮะส่วนด้านนี้เป็นทางเดินไปหลังบ้านลงหลังบ้านได้นะครับเปิดประตูไว้เนี่ยลมสามารถพัดผ่านหากันได้อย่างสะดวกนะครับเชิญครับ เนี่ยอย่างที่ผมเปิดเนี่ย ลมมันพัดเข้ามาเลยนะครับเนี่ยนะครับเพราะว่าหน้าบ้านเราก็เปิดหน้าต่างไว้เปิดประตูไว้ด้านหลังก็เป็นสวนอย่างเงี้ยครับลมมันสามารถโฟลเข้าได้ทั้งหลังเลยนะครับเนี่ยตอนที่ผมนั่งหรือว่าเดินเข้ามาตรงห้องรับแขกครับสามารถสัมผัสกับลมที่ผ่านจากด้านหลังไปถึงด้านหน้าได้อย่างแบบเต็มที่เลยนะครับลมเนี่ยพัดผ่านตลอดและในห้องเนี่ยจะไม่ร้อนเลยนะครับถ้าห้องนอนเราเปิดประตูหรือเปิดหน้าต่างไว้เนี่ยลมก็จะเข้าได้หมดนะครับ ถึงกันหมดเลยนะฮะถือว่า ออกแบบไว้อย่างสมบูรณ์กับสถานรองรับกับสถานที่ที่ต้องการลมเยอะๆแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูห้อง นั่งเล่นข้างหน้าแล้วก็ห้องครัวนะครับของบ้านหลังนี้ของด้านซ้ายนี้นะครับเชิญครับ ต้องเดินออกมาข้างนอกนี้นะครับแล้วเข้าด้านนี้ก็จะเป็นประตูสไลด์ นะครับ เพื่อการใช้งานอย่างสะดวกสบายนะครับเป็นประตูสไลด์โซนนี้จะเป็นห้อง นั่งทำงานก็ได้นะครับเพราะว่ามัน take view ได้ทั้งด้านข้างด้านหน้านะฮะแล้วก็ลมเข้าได้ทั้งสองด้านเหมือนกันตรงนี้นะครับถือว่าเป็น <laughs> วิวที่ไม่ธรรมดาเนาะทานข้าวก็ไม่ร้อนนะครับทำงานก็ไม่ร้อนตั้งโต๊ะคอมตั้งอะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็ได้เลยครับ นะฮะถือว่าเป็นห้องอเนกประสงค์แล้วกันนะครับทานข้าวทำงานนั่งเล่นนะครับได้หมดเลยหรือว่าจะเป็นรับแขกเล็กๆก็ได้นะครับหรือว่าจะนั่ง ดื่มนั่งกินหรือว่า อาจจะมีสังสรรค์ก็ใช้โซนนี้นะครับเป็นที่รองรับของแขกก็ได้ครับ ซึ่งมันจะเชื่อมกับห้องครัวห้องครัวนี้ก็จะเป็น ประตูเลื่อนตรงนี้สามารถ service อาหารส่งให้กันได้อะไรต่างๆนะครับเตรียมอาหารแล้วก็มาวางนะครับก็เป็นห้องเชื่อมต่อกันห้องนี้ก็เป็นห้องครัวแต่ว่าอันนี้ก็ยังจะไม่มีเคาน์เตอร์นะครับเดี๋ยวเคาน์เตอร์ก็จะเป็น built-in มาวาง นะครับห้องครัวนะครับ ลมก็ สามารถพัด flow ได้นะครับผมบอกเลยว่าทุกห้องของบ้านหลังเนี้ยผมดีไซน์ไว้ให้ลมเนี่ยเข้าได้ทุกห้องแล้วก็สามารถทะลุวนทั่วทั้งบ้านได้นะครับอากาศสามารถถ่ายเทได้ทั้งบ้านเลยเพราะว่าสถานที่แบบเนี้ยมันต้องปล่อยแบบนี้ครับต้องปล่อยให้อากาศมันเข้าเยอะๆแบบนี้ครับถึงจะสะดวกแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ต้องเปิดแอร์เลยก็ได้ครับอย่างหน้าหนาวอย่างเงี้ยครับสบายๆเลยครับเนี่ยลมก็เข้าตลอดแล้วก็เย็นด้วยไม่ร้อนด้วยครับโอเคด้านซ้ายจบไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านขวา ถ้าจะไปด้านขวาเนี่ยก็ต้องเดินเชื่อมนะครับกับตัวเฉลียงหน้าบ้านเฉลียงหน้าบ้านตรงนี้ผมใส่เป็นราวสแตนเลสให้มันเข้ากับตัวอาคารเนาะกึ่งโมเดิร์นนิดนึงนะครับจะเป็นซี่สแตนเลสแบบนี้มันก็ดูเข้ากันดีเหมือนบ้านพักตากอากาศเลย ครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูด้านขวามือนู้นแต่ว่าเราต้อง เดินด้านหน้านะครับเป็นทางเชื่อมด้านหน้าเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันจะกึ่ง private นิดนึงนะครับจะไม่ได้ทะลุถึงกันข้างในได้นะฮะต้องออกมาข้างหน้าครับมาด้านนี้ก็จะเป็นเฉลียงขนาด2เมตรเท่ากันนะครับบันไดความกว้างเท่ากัน3เมตร50นะฮะแต่ว่าประตูด้านนี้ก็จะพิเศษนิดนึงนะครับเป็นประตูไม้ อันนี้ เลื่อนแบบนี้ครับ เนี่ยเข้ามาก็จะเจอห้องรับแขกนะครับเป็นห้องรับแขกที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าสามารถรองรับแขกได้ประมาณ 4-5 ท่านนะครับสามารถนั่งดูทีวีด้านหน้าเนี่ยได้อย่างถือว่าเดินกันได้สบายๆเดินสวนกันได้สบายๆนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าผมดีไซน์ไว้ให้แต่ละตารางเมตรเนี่ยเพื่อรองรับการใช้งานได้อย่างคุ้มค่าจริงๆเนาะกับ Kanchuda Signature ของเราเนี่ยนะฮะไม่ให้พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเสียไปเลยโดยแบบเปล่าประโยชน์อันนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันจะเน้นเหมือนแบบเป็นสไตล์คอนโดนิดหน่อยนะฮะเข้ามาจะเจอห้องรับแขกเป็นห้องนอนอะไรต่างๆเนี่ย หลังเนี้ยจะห้องจะเยอะนิดนึงเพราะว่าหลังเนี้ยจะเป็น3นอน3น้ำนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูทีละห้องนอนทีละห้องน้ำเพราะว่าเป็นห้องน้ำในตัวทั้งหมดเลยนะครับนี่นะฮะห้องนอน1จะอยู่หน้าบ้านนะครับเป็นห้องนอนสำหรับ เด็กนะครับจะไม่ได้ใหญ่มากเชิญครับวางเตียง3ฟุต6ฟุตได้สบายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องที่ใส่ไว้เนี่ยมันจะพอดีพอดีนะครับอย่างที่บอกว่าบ้าน200กว่าตารางเมตรแล้วรองรับห้องได้ถึง5ห้องนอน5ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับ2ห้องรับแขก1เฉลียง1ห้องรับประทานอาหารห้องนั่งเล่นห้องกินข้าวเนี่ยถือว่าใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่าจริงๆนะฮะอย่างที่บอกว่าห้องนอนนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะครับห้องน้ำนี่ก็เป็นโซนเปียกโซนแห้งนะครับเนี่ยขนาดกว้าง90เซนนะครับยาว2เมตรถือว่าอาบน้ำยืนอาบน้ำได้สบายๆมี shower มีอะไรต่างๆให้ติดอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าลูกค้าก็จะได้แบบนี้นะครับ อย่างที่เห็น มีที่แขวนผ้าอะไรต่างๆถือว่ายืนอาบน้ำได้สบายเนี่ยอย่างผมนะครับ เห็นไหมฮะผมก็ยืนได้สบายๆ ออกมาปุ๊บแต่เป็น step เนาะออกมาก็จะเป็น ชักโครกแล้วก็อ่างล้างมือหลักๆของผมเนี่ยก็จะดีไซน์ไว้ประมาณนี้ห้องน้ำของลูกค้า เป็นประตูสไลด์นี่ ออกแนวญี่ปุ่นด้วยเห็นไหม นะ ส่วนนี้ก็ออกแบบไว้เหมือนกับฝั่งนู้นนะครับที่ประตูเข้าห้องน้ำเนี่ยก็จะ กึ่ง private นิดนึงนะฮะสำหรับห้องนอนที่อยู่ข้างในนี้ ถ้าไม่อยากให้ใครเข้าก็เราก็ปิดล็อกตรงนี้ซะ นะครับแต่ถ้าสมมติว่ามีแขกเราก็เปิดไว้เพื่อรองรับให้แขกเข้าได้ตรงนี้นะฮะเข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำเป็นรูปตัว L เหมือนกันโซนเดียวกันเลยชักโครกอ่างแล้วก็ที่อาบน้ำก็ถือว่าใหญ่พอสมควรครับอันนี้ห้องนอนที่2ของโซนขวามือนะครับก็ลักษณะก็จะเหมือนกับห้องนอนของฝั่งนู้นเลยครับขนาดเท่ากันใส่เตียง6ฟุต3ฟุตอะไรได้ปกติสบายๆมีตู้มีอะไรเงี้ยใส่ได้ครบเพราะว่าผมได้ออกแบบมาแล้วว่ามันต้องรองรับ เฟอร์นิเจอร์ได้ด้วยแล้วต้องให้ครบด้วยอย่างเช่นตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะทำงานแล้วก็โต๊ะวางทีวีอะไรอย่างเงี้ยครับหลักๆก็จะมีประมาณนี้ ต้องดีไซน์ไว้ให้ครบพวกนี้นะครับไม่ใช่เล็กจนเกินไปประตูก็เป็นประตูสไลด์ นะฮะ เนี่ย จะเห็นว่าที่หลังเนี้ยผมจะเปลี่ยนประตูซะส่วนใหญ่นะปกติก็จะเป็นประตูไม้เปิดอะไรพวกเนี้ยมันก็จะ เป็นสไลด์แล้วเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วเพราะว่ามันสะดวกต่อการใช้งานด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนเนาะกับห้องน้ำส่วนถ้าจะไปด้านหลังบ้านก็เดินทางนี้ออกทางเดียวกันกับฝั่งนู้นมาดูครับ เนี่ยครับเปิดออกไปก็จะเป็นบันไดลงหลังบ้านซึ่งเราก็จะมองเห็นกับบันไดฝั่งนู้นนะที่เราลงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้นะบ้านน้องอยู่ฝั่งนู้นนะครับ หัวสะพานนะชนกันเลยข้างหน้าบ้านนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนที่เป็นห้องนอนใหญ่สำหรับโซนขวามือนี้นะครับเชิญครับครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนอน master bedroom นะครับมีเฉลียงด้านหลังบ้านด้วยด้านข้างที่ออกไปนะสามารถ take view แล้วก็ให้อากาศเข้ามาได้ด้วยนะจะเป็นห้องนอนใหญ่สำหรับโซนขวามือนี้นะครับเชิญครับ อันนี้ก็จัดเตียงไว้เนาะเป็น6ฟุตเป็นห้องนอนใหญ่แล้วนะครับมีห้องน้ำในตัวนะครับสามารถใส่เฟอร์นิเจอร์ได้ตามสไตล์ของkanchudaด้านนี้อย่างที่ผมบอกสามารถเปิดมา take view ด้านนอกได้ด้วยนะครับเปิดแล้วก็รับลมให้ลมผ่านเข้าได้ด้วยนะฮะเป็นเฉลียงขนาด 1.50 เมตร ตัวนี้นะครับยาว 3.50 เมตร ถือว่าแบบตอนเช้าๆอย่างเงี้ยฮะตอนนี้มันบ่ายแล้วแดดก็เลยส่องแต่ถ้าเช้าๆเนี่ย ตรงนี้จะร่มสามารถยืน take view ได้สบายๆจะไม่ร้อนครับ ห้องน้ำในตัวนะครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำใหญ่นิดนึงแบ่งโซนไว้อย่างชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ ดีไซน์สีสันไว้ให้เรียบร้อยเป็นโซนเปียกนะครับแต่ว่าไม่ได้กั้นไว้อันนี้เพื่อความโปร่ง หรืออนาคตจะกั้นเป็นกระจกก็ได้ถ้าอยากให้มันโปร่งก็เป็นกระจก temper ก็ได้นะครับนะเป็นกระจกนิรภัย เพื่อให้ ดูว่าไม่อึดอัดถ้าเกิดเป็นแผงตันจะดูอึดอัดก็ได้แต่ว่าถ้าอยากใครอยากได้โปร่งๆเนี่ยก็ให้มันเป็นกระจกไปซะนะครับใส่กระจกได้ที่หลังมี shower อะไรต่างๆไว้ให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับนี่ก็กว้างเลยเนาะเนี่ย2 เมตร นี่90 เซนนี่2 เมตรยืนได้สบายๆออกมาเป็นโซน ชักโครกแล้วก็อ่างล้างมือเรียงกันไปนะครับ ถือว่าใช้งานกันอย่างคุ้มค่า ด้านนี้ก็จะเป็นหน้าต่างที่สามารถเปิดรับลมให้เข้ามาในห้องนอนได้ อันนี้ ประตู นี่ฮะเป็นสไลด์ นะครับ สไตล์ออกญี่ปุ่นหน่อยนะครับถือว่าสวยงามโอเคครับท่านผู้ชมผมพาดูห้องครบทุกห้องแล้วสำหรับ207ตารางเมตร กับ Signature One ที่มาชนกันแบบนี้นะครับเป็นบ้านแฝดหรือว่า เป็นกึ่ง private นะครับผมเดี๋ยวผมพาดูรอบๆว่าการตกแต่งผนังภายนอกของเราเนี่ย ยังคงเป็น signature ของเราอยู่หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวพาไปดูครับเชิญครับการตกแต่งอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังเค้าคลึงกับ signature แต่ละ EP ของเราอยู่นะครับการใส่บัวผนังนี่เราต้องเน้นมากๆเลยการ ดีไซน์เรื่องผนังแล้วก็ใส่ระแนงติดเข้าไปในผนังอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเรานะฮะใครที่ ได้เห็น signature ของผมเนี่ยหรือว่า EP ต่างๆที่ผมรีวิวไว้เนี่ยก็จะจำได้ นะครับการตกแต่งต่างๆใส่ระแนงเข้าไปนะครับบัวนี่เราต้องเน้น คมแล้วก็เน้นเป็นบัวหล่อนะครับจะไม่ใช่บัวปั้นเองความยาวอย่างที่ผมบอก21เมตร50เซนถือว่ายาวมากๆกับลึกลงไปเนี่ยประมาณ10เมตรถึง11เมตรเฉลี่ยงด้านนี้นะครับที่เป็นห้องนอน Master Bedroom ก็ดีไซน์ให้ ราวกันตกก็ดีไซน์เหมือนข้างหน้าเลยนะครับออกแนว modern นิดนึง เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับกับบ้าน Signature One นะครับที่หลังคามาชนกันนะฮะใครที่ครอบครัวใหญ่ๆบอกได้เลยนะฮะว่าหลังนี้ตอบโจทย์จริงๆนะครับ5ห้องนอน5ห้องน้ำ1ห้องครัว2ห้องรับแขก1เฉลียงยาวๆเชื่อมต่อกันโซนกินข้าวโซนนั่งเล่นโซนรับประทานอาหารเนี่ยเป็นโซนเดียวกันซึ่ง take view ได้ทั้ง2ด้านอย่างเงี้ยนะครับใครที่แบบหนีจากเมืองกรุงเนาะแล้วก็อยากได้เป็นบ้านที่พักตากอากาศครอบครัวใหญ่ๆหลังนี้ต้องบอกเลยนะครับ ตอบโจทย์ท่านผู้ชมจริงๆนะฮะท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะฮะกับ21เมตรความยาวลึก11เมตรเนี่ยต้องมีที่ดินอย่างน้อยนะครับ25เมตรความกว้างเนาะประมาณ 25-26 เมตรนะครับลึกเนี่ยประมาณ15เมตรที่ดินของใครเนี่ยรองรับกับบ้านหลังนี้ได้ก็ลองทักกับผมมาได้นะสำหรับบ้านหลังนี้207ตารางเมตรนะครับ ราคาผมเปิดไว้ที่ 2,499,000 บาทนะครับเดี๋ยวราคาต่อรองกันได้นะครับลูกค้านะฮะสามารถพูดคุยกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ใน LINE แอดแฟนเพจแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นมาให้ด้านล่างนี้นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูบ้านพิเศษพิเศษของผมอีกเนี่ยเป็นหลังไหนแบบไหนบ้างเดี๋ยวค่อยติดตามชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชมครับลูกค้า ที่สร้างแล้วหรือว่ากำลังสร้างอยู่ก็ ลองดูหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ถามผมมาได้นะฮะที่ซื้อแบบไปอะไรต่างๆเนี่ยโทรมาถามได้ว่า ช่างสร้างถูกต้องไหมนะครับเป็นอย่างที่คุณโก้ออกแบบไหมสามารถปรึกษาได้นะครับโทรมาได้ไม่ต้องเกรงใจนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย